เสธไม่ได้นะว่ากระแสของเธออ่ะเป็นกระแสที่มาแรงที่สุดเลยนะอะในวงการอะเพราะเพราะอะไรรู้ไหมคนจับตามองครับ
ค่ะ จริง อืม
คนจับตามองคนให้ความสนใจเพราะฉะนั้นแล้วเขาคิดถูกนะเอาแพรวพราวไปแสดงหนังนะเอาไปแสดงละครเนี่ย
อืม
เพราะคุณก็อยากรู้ไงแสดงเป็นอะไรรับบทอะไรคุณก็ต้องเข้าไปดูไงปากบอกไม่ดูเดี๋ยวคอยดูเถอะวันที่เขาปล่อยละครออกมาก็ต้องมีคนเอามาแซะแสดงว่าดู
อืมอืมอืม
อืมว่า อืม <laughs> เนาะไม่ดูเท่ากับดู
ให้ดูแล้วกับดู
ไม่ดูข่าวดูเลิกติดตามเท่ากับเลิกติดตามเท่ากับเหมือนไปฝังตัวอยู่ในเอ่อบ้านเขาอ่ะ
เออแล้วแบบคือ อะไรนะไปออกรายการก็จ้างไปเล่นหนังก็จ้างนั่นก็จ้างอุ้ยต้องมีเงินเป็นร้อยล้านเลยนะเนี่ย
ไม่หัว อืม อืมฮอดประกาศว่าสิอันบ่เบิ่งช่องอันมากสีผู้ซุ้มเสือโหลดซุ้มประกาศนี่ล่ะมือเขาละครอ่อนแอมอันอีพีแรกซูนี่สิมาเว้าก่อนหมู่ถ้าเบิ่งโหลดสูสิเอามาเว้าก่อนหมู่แสดงว่าสูเบิ่งก่อนหมู่
อืม อ่าติดตามมากกว่าอะไรอีกอะ
เหมือน อ๋อ
มากกว่าติ่งเนื้อเขาอีกบ่
ก็เหมือนที่แบบ เห็นพี่ยุ้ยโพสต์เห็นพี่นิลุยโพสต์นั่นแหละบอกว่าอะไรนะให้ติดตามเท่ากับอะไรนะ
ค่ะ อืม
อะไรนะอะไรสักอย่างนี่แหละเออเหมือนไม่ดูเท่ากับดู
อืมอืม อืมอืมอืม
ไม่ติดตามเลิกติดตามบล็อกเท่ากับหืมเหมือนไปฝังตัวอยู่ในบ้านเขาเลยรู้ทุกเรื่อง
อืมอืมอืม
บล็อกแล้วนะแต่ว่ารู้หมด
อืม
เอียงบางคนอืมเนาะนี่นี่นี่จนท่านนี้เออคุณอะไรนะเขาออกมาโพสต์เนี่ยเขาบอกว่าไหนอ่ะอ่านี่นี่นี่เขาบอกว่าดราม่าพยายามเหยียบให้จม
เออ อืม ค่ะ
ประเด็นมากมายสุดท้ายแล้วนะครับ
อืม
เขาก็ได้เล่นหอดละครออกทีวีเธอมันเริดหญิงอันนี้อันนี้นี่
เออ อืมอืม
คุณ คุณขันทอง
อืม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 
อ่าคุณขันทองฉลองอ่าจันวิเศษเนี่ยเขาโพสต์เนี่ย
อืมอืมอืม
คนกดไลค์เยอะนะสามพันหกนะแชร์ไปมากกว่าหกเอ่อสี่สิบเก้าครั้งเนี่ยบอกว่าดราม่าเนี่ยพยายามเหยียบแพรวพราวให้จม
เออ อืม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 
คือคอยที่จะหาดราม่ามาที่ตลอดแต่
อืม
สุดท้ายแล้วก็ทำอะไรแพรวพราวไม่ได้
อืมอืม
ตอนนี้ชีได้เล่นหนังชีได้ออกทีชีมันเลิศ
จริง จริงจริงอันนี้เลิศ
นะ นี่
จริงจริงแต่ก็อย่างที่ว่าแหละคือแบบว่าคือเอาจริงเนาะตั้งแต่แบบเราเข้ามาอยู่ในวงการนี้เนี่ย เอะอะเดเอะอะดราม่าเอะอะดราม่าแล้วแบบแต่ละดราม่านะเหมือนกับว่าคือมีความโกรธเกลียดมีความเครียดแค้นมาตั้งกันตั้งแต่ชาติปางไหนแบบจะเอาให้ได้จะเหยียบให้จมจะลึกให้สุดตีนอะไรประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่มีดราม่าไหนที่จะสกัดแพรวพราวไว้ได้เลย
อืม อือฮึ อืมจริงเนาะ
อืมและอีกอย่างหนึ่งนะอะว่า
ครับ
คนที่อคติกับคุณแพรวพราวแสงทองส่วนมากเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาไม่ชอบหรือว่าไม่เห็นด้วยกับเรื่องของผิดศีลข้อสามถูกไหม
อืม
แต่เอ๊ะการที่มาด่าคนอื่นเนี่ยมันศีลข้อไหนเหรอ
เออแต่พูดถึงอ่ะพูดถึงเราเราก็พอจะนึกออกอยู่ว่าคนที่เขาอ่ะอ่าอคติกับทางคุณนางเอกเนี่ยเนาะ
อืมอืม
เขาก็อาจจะมาจากในเรื่องอ่ะเรื่องราวตั้งแต่สองปีปีสองปีที่แล้วนู่นมั้งใช่ไหมต
อืมอืมั้อืมอืม
งแต่เรื่องราวตรงนั้นแล้วทีนี้อ่าคุณก็บอกว่าเขาน่ะใช่ไหมคุณก็โยนอ่าในเรื่องของสิบข้อสามข้ออะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็เอาเอาคำนี้มามาว่าเขาหรือมาตราเขาอันนี้เขาตลอด
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
แต่มันก็เออ
หรือว่าเอาตรง
มันก็ไม่รู้เนาะเหตุการณ์ตรงนั้นมันเกิดขึ้นอะไรยังไง
หรือว่าเอาตรงนี้มาเป็นข้ออ้างในการด่าเขาเฉยๆเหรอ
ใช่ไหมแล้วเรื่องมัน ใช่แล้วเรื่องแล้วแล้วอ่ามันก็ผ่านมาแล้วแล้วทุกอย่างมัน move on ไปหมดแล้วแล้วทีนี้
อืม
มันก็เอาสมมตินะเอาขออนุญาตเนาะอย่างอ่าสมมตินะคนที่เขาทำแบบอ่าในเรื่องของกฎหมายใหญ่ๆอ่ะทำผิดตรงนี้นั่นอ่ะเนาะมันก็ยังมีวันที่มันสิ้นสุดเลยแต่อันเนี้ยคุณด่าเขาเนี่ยคุณจะไม่สิ้นสุดเลยเหรอ
อืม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 
เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรด้วยนะในในข้อนั้นนะในข้อสามตรงนั้นที่คุณบอกเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำไมคุณอ่าจงคิดเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรกับเขาจัง
เออต้องใช้คำว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นเลยนะ
แค้นฝังหุ่นจังแค้นฝังหุ่นขนาดนั้นเลยเหรอแล้วการที่
เออเออ
คุณเอาประเด็นตรงนั้นมาเป็นข้ออ้างที่จะมาด่าเขาตลอดปีสองปีที่ผ่านมาด่าแบบเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคุณว่าเขาผิดศีลข้อสามเนี่ยคุณด่าเขาแล้วก็ทำให้เขาเสียหายคุณพูดอย่างเงี้ยให้เขาแล้วก็แบบตัดอะไรใส่เขาแรงๆเนี่ยก็คุณก็ผิดศีลข้อสี่ไหมข้อไหนนะ
อืม
มุสาวาทา
อืม
อ่าข้อสี่เนาะ
จ้ะ
อืมพูดส่อเสียดพูดคำหยาบ
อืม อันนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
พูดโกหกเนี่ย
คือใส่ร้ายป้ายสี
มันอยู่ในข้อเดียวกันไงเพราะฉะนั้นแล้ว
เออ ไม่ใช่
ถ้าจะกลางกันในเรื่องของศีลเนี่ย
อืมอืม
อ่าถ้าจะเอาข้อตรงนั้นมาพูดเนี่ยพี่น้องถามแนวว่าประเทศไทยเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยศีลห้าข้อเนี่ยมีใครถือครบถึงสักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมคนทั้งหมดเนี่ยแต่ทีนี้ผมไม่ได้ว่านะว่าไม่จะสนับสนุนคนให้ผิดศีลไม่ใช่เพียงแต่ว่า
อืมอืม
มันก็ต้องมีเวลาหรือมันก็ต้องพอเหมาะพอควรไหมที่จะหยุดที่จะพอ
อืมอืมอืมค่ะ
เข้าใจบอ มันไม่ว่ามันเป็นอะไรขนาดนั้นที่จะต้องแบบโอ้อืมมันยิ่งกว่าอันนี้ตลอดชีวิตอีกแล้วเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
ผิดทีนึงก็คือผิดตลอดชีวิตเลยเหรอ
อืมอืม
ไม่มีสิทธิ์ปรับปรุงแก้ไขอะไรได้เลยเหรอในชีวิตคนจะไม่มีสิทธิ์ได้รับโอกาสเลยเหรอ
อืม
จะไม่มีสิทธิ์ได้รับโอกาสได้อ่าได้แก้ตัวกับสังคมได้แบบทำในสิ่งที่ตัวเองรักหรือว่าได้แก้ไขอะไรหน่อยหรอ
อ่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
อืม
คือที่เราพูดอยู่ตรงนี้นะบ่าวโจเราไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คุณแพรวพราวทำ
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เข้าข้างแต่เราเห็นว่าคนที่กำลังทำกับแพรวพราวตอนเนี้ยคือเรามองว่ามันเกินไป
อืม อืม อ่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีอ่ะบางทีอ่ะมันมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณ
เออ อืม
เรื่องตรงนั้นอ่ะมันเกี่ยวกับอ่าระหว่างครอบครัวของเขาซึ่งเขาก็ น่าจะเคลียร์กันจบแล้ว หรือว่าอะไรยังไม่จบเขาก็กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะแบบ อันนี้กันอยู่เห็นไหม
อืมอืม
ในเรื่องของอ่ะถ้ามองมีเรื่องราวที่ว่าต้องได้ไปขึ้นลงขึ้นศาลตรงนี้นั่นอะไรกันก็อ่ะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตรงนั้นของเขา แต่คุณไม่ควรที่จะเอาเรื่องเรื่องเดิมอ่ะพุ่มไม้ก่อไม้อะไรไม้ไม่รู้มีอะไรจริงหรือไม่จริง
อืมอืม
อยู่พูดนั่นแหละ
อืม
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 เนาะ
เป็นกำลังใจละกันค่ะอ่ะใดๆแล้วรอติดตามผลงานนะคะเร็วๆนี้แหละเราจะได้ชมผลงานกันเนาะเชื่อว่านะคะอย่างที่ว่าแหละแพรวพราวแสงทองนะคะเป็นอะไรที่ไม่มีอะไรมาสกัดกั้นนะคะไม่มีอะไรหยุดเธอได้นะคะก็ขอให้เธอนะคะประสบผลสำเร็จในทุกๆเส้นทางละกันค่ะ
ครับ ครับ ครับผม เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะ
อืม
อืม
ค่ะ
เราอยู่ในสังคมเนี่ย เราก็ต้องหวังดีปรารถนาดีต่อกัน
ใช่ค่ะ
โลกมันสุขนะครับ มองโลกในแง่ดีนะครับผมเนาะ
ค่ะ
และชีวิตเราก็จะดีเอง ชีวิตเราก็จะมีความสุขเอง มันก็จะออกมาทางสีหน้านั่นแหละพี่น้องครับ
อืมอ่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง หนึ่งแขนงในศาสตร์ของการแสดงนอกจากการร้องเพลงได้เล่นหมอลำได้นู่นนี่ได้
อืม
ถ้าได้เป็นดาราแล้วตีบทแตกแล้วเข้าถึงบทบาทก็กลายเป็นแบบที่ถูกพูดถึงนู่นนี่นั่นก็มีกระแสขึ้นมาอีก
อืม ใช่